โอ้ปาสีโทแมงแลนก็เลยเอาจุกออกกันเนี้ย แม่มึง เออแม่มึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้ามันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ออกตอกดาวออกกัน เออแม่งไอ้น้ำกูแม่งบ่แม่นแล้วมันโตหน่อยคือแลนใหม่แต่บ่แม่มึง
ห่วยห่วยมัน อู้
อืมเรียบอย่างฮะอ่ะเรียบอย่าง
แม่มึงไอ้ไอ้มีบ่ไอ้
มีมีมีกูมีของฝากให้มึงฝากเลี้ยงต่อนะเด้อ
อย่าอย่าอย่าบัดนี้มึงไปก็ละละบัดนี้มึง
ตาย
เล่นยำกู
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากดิแขวนี่มันหน่อยโพดเอาแขวใหญ่เนี่ยยังใครกูอีกงับมันหำขาดิ กูกระทิงเวอร์สันร้อนยาบ้า สิบหายแล้วกูยาบ้ามาส่งยายาลองดิจิโตกูมารับยาบ้าไว้คุยแล้วดิจิโต
ยาบ้ามาส่งยาบ้ามาส่งมาหาบ่บ้าบ่ยาบ้า
ยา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 เออยาดักดักดักเออเมงลบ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 ดิบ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 เดี๋ยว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 มามึงมาเดี๋ยวมึงเจออีเทจากผู้เดียวของลุงตู่มามามาเดี๋ยวทุบใส่หัวพองเลย
อืม อ่าจังสี่ก็แก้วกูเลย
ยามามาได้แรงมึงเซ็ตกู
มาจัง เดี๋ยวมาพอกูละบัดนี้
ปัง บังนี่เซ็ตกูนี่จับสีเลยปะเนาะนี่มึงเซ็ตกูบักเจอรี่สิบห้าแล้วบัดนี้ควายธนูกูแม่มึงเฮ้ยเดี๋ยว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 ดิบดิบ เอฟ ซีครับ เอฟ ซี แม่มึงเฮ้ย ไอ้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 ตื่นตื่นตื่นมันมันจะจับข่อยเซิงเลยนะ ไอ้ตื่นตื่นมาตื่นมานี่มึงเจอไหมพระสถานแม่งก็ตกด่าแล้วว่าตีปัง นี่ฝากฝากของแถมของแถมกูไปแล้วแม่งบัก
โอ้ย
สิบห้าแล้วกูบัดนี้มันงับด่ากูครับฟังยาวมึงเอ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวบังเขามาทำไม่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 ไปไปขามามามา
นี่กูว่า ลูกอีผี เอ้ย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 
ไปไปไป
เป้า
เฮ็ดจังสีคือเสือกแล้วเนาะมึง
เฮ้ยไม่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  เฮ้ย กูกลายเป็นล่า บักควาย
เฮ้ยหลอกควายเลยตัวนึงเลย
เอาละบัดนี้แล่ไปใส่นอ
เดี๋ยวผู้สาวผู้สาวผู้สาวอีจูบแขนนั่นเอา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 เล่นโต๊ะกู
อ่าอ่าอ่า บัก
ห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวผู้สาวหอมแก้มเนี่ย
บ้า
กูแม่มึงเล่นโต๊ะห่วยปากกานี่เห็นผู้สาวบ่ได้เลยใส่เดี๋ยวผู้สาวผู้สาวผู้สาวเดี๋ยวมามาต่อคือเก่า
ยังวะ เล่นนอกเขามาสีกันเลยวะ มา เออ บ้าเจ้าหน้า
เออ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 
คอยฮักเจ้าอีหลีเด้ฮักแห้งหลาย
เออแม่มึง
ข้อยมีความฮักที่อยากแต่งงานกับเจ้าแล้วก็สีนำกันแล้วก็มีลูกห้าร้อยล้านคนเด้อ
จูเวิร์กปานใดวะ เอาเอาเอาเข้าไป เออ
แล้วก็ซุมเราก็ไปสูบซ่านำกันหลายๆแล้วก็บ่จักสูบหม้องใดอุ้ย
น่ะน่ะน่ะยอมมาซะยอมมาซะเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอ้ากูจูบไปวะ
มึงจูบกูเดี๋ยวแล้ว
อู้ หูแม่งกูจูบบ่ได้มันสิหาว่ากูเป็นเกย์ เกย์มึงอย่า มึงอย่า เล่นโต อุ้ยดิดิดิมันสิหาว่ากูเป็นเกย์แม่ง
ห่วยมึงสมมติเขามาแต่งงานกันเลยวะ อืมมันเป็นเกย์เหรอเว้ยอะจูบอกห้ามเลยบัดนี้มึงตาย
เกย์พอ เว้ย
ออกได้ไหมมึง